เรื่องตปุสสะภัลลิกะสองพ่อค้า ครั้นล่วงเจ็ดวันพระผู้มีพระภาคทรงออกจากสมาธินั้นแล้วเสด็จจากควงไม้มุจลินเข้าไปยังต้นไม้ราชายตนะแล้วประทับนั่งด้วยบัลลังก์เดียวเสวยวิมุตติสุขณควงไม้ราชายตนะตลอดเจ็ดวัน ก็สมัยนั้นพ่อค้าชื่อตปุสสะหนึ่งภัลลิกะหนึ่งเดินทางไกลจากอุกละชนบทถึงตำบลนั้น ครั้งนั้นเป็นเทพพยดาผู้เป็นญาติสาโลหิตของตปุสสะภัลลิกะสองพ่อค้า ได้กล่าวคำนี้กับสองพ่อค้านั้นว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้แรกตรัสรู้ประทับอยู่ณควงไม้ราชายตนะ ท่านทั้งสองจงไปบูชาพระผู้มีพระภาคนั้นด้วยสัตตุผงและสัตตุก้อน การบูชาของท่านทั้งสองนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลนาน ครั้งนั้นพ่อค้าชื่อตปุสสะและภลิกะถือสัตตุผงและสัตตุก้อนเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วถวายบังคม ได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง สองพ่อค้านั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ครั้นแล้วได้ทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้าขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับสัตตุผงสัตตุก้อนของข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองซึ่งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนาน ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงปริวิตกว่า พระตถาคตทั้งหลายไม่รับวัตถุด้วยมือเราพึงจะรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยอะไรหนอ ลำดับนั้นท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ทรงทราบพระปริวิตกแห่งจิตของพระผู้มีพระภาคด้วยใจของตนแล้ว เสด็จมาจากสี่ทิศทรงนำบาตรที่สำเร็จด้วยศิลาสี่ใบเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับสัตตุผงและสัตตุก้อนด้วยบาตรนี้พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงใช้บาตรสำเร็จด้วยศิลาอันใหม่เอี่ยมรับสัตตุผงและสัตตุก้อนแล้วเสวย ครั้งนั้นพ่อค้าตปุสสะและภลิกะได้ทูลคำนี้แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคและพระธรรมว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็นายพาณิชย์สองคนนั้นได้เป็นอุบาสกกล่าวอ้างสองรัตนะเป็นชุดแรกในโลก